รถไฟจะไปเที่ยวเล่นพร้อม
พร้อม ฉึกฉัก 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 คนไหนน่ารักก็มาขึ้นรถไฟ รถไฟจะไปเที่ยวเล่น ลมพัดเย็นเย็นอยู่บนรถไฟ ฉึกฉัก ฉึกฉัก วิ่งไป ฉึกฉัก ฉึกฉัก วิ่งไป ปูนปูนรถไฟจะไปเที่ยวกัน ปูนปูนแล้วก็ฉึกกระฉึก เด็กๆ อยู่บนรถไฟ ไม่ว่าจะไปทางไหน บนรถไฟน่ะคงขายของ โอเลี้ยงไหมคะ คุณคะ ขนมปังปอนด์ หรือว่ากาแฟร้อนๆ เงาะกระท้อนอร่อยจับใจ เงาะกระท้อนอร่อยจับใจ ไก่ค่ะ ไก่ ซื้อไก่ไหมคะไก่ จะกลับแล้วไก่ ไก่ขายถูก แถมกระดูกและไม้เสียบไก่ ซื้อแล้วจะไปชิงโชค ไปเที่ยวรอบโลกกับแม่ค้าไก่
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองที่น่ารักทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูหนิง จิรัชยา มูลสวัสดิ์นะคะ จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลสันนาเม็งค่ะ วันนี้นะคะเราพบกันเป็นกรณีพิเศษนะคะ ในโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านค่ะ เนื่องจากว่าโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของเรานะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กเล็กนะคะ ได้เรียนรู้จากนิทานนะคะ และก็เพื่อให้เด็กเล็กเนี่ยมีคุณลักษณะนิสัยรักการอ่านค่ะ และสุดท้ายนะคะ เพื่อให้เด็กเล็กได้ร่วมกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน เอ๊ะ เด็กๆ จะมีคุณลักษณะนิสัยรักการอ่านได้ยังไงคะ ก็ต่อเมื่อเรานะคะ คุณครูและผู้ปกครองทุกๆ ท่านนะคะ ร่วมมือกันนะคะ ส่งเสริมให้เด็กๆ รักการอ่านด้วยหนังสือนิทานนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีความรู้เกี่ยวกับ 6 เทคนิคนะคะ วิธีการเล่านิทานพิชิตใจลูกนะคะ มาฝากผู้ปกครองด้วยค่ะ แล้วเราก็จะมีกิจกรรมนะคะ การยืมหนังสือนิทานกลับไปอ่านที่บ้าน ให้ผู้ปกครองนะคะ เล่าให้ ลูกๆหลานๆ ให้เด็กๆที่บ้านฟังนะคะ แล้วก็เรามีการยืมการคืนทุกๆอาทิตย์นะคะ ก่อนที่จะยืมไปคุณครูจะให้ผู้ปกครองนะคะ จองนะคะหนังสือในไลน์นะคะ และก็มารับหนังสือกลับไปที่บ้านนะคะ 1 อาทิตย์นะคะ แล้วเอามาคืนทุกๆวันจันทร์ค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคการเล่านิทานให้ลูกๆหลานๆฟังกันก่อนนะคะ ค่ะ ผู้ปกครองเรามารู้เทคนิคนะคะ การเล่านิทานพิชิตใจลูกกันนะคะ ซึ่งคุณครูนะคะนำมาจากเว็บไซต์ raklook.com นะคะ ในหัวข้อพัฒนาการเด็กค่ะ เป็น 6 วิธีการนะคะ ที่การเล่านิทานนะคะ พิชิตใจลูกของเรานั่นเองค่ะ เรามาดูข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ให้ลูกคุ้นเคยกับหนังสือ อันนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองนะคะ น่าจะปลูกฝังเด็กๆนะคะ ตั้งแต่เป็นทารกนะคะ คือให้เขานะคะรู้จักหนังสือที่บ้านนะคะ หนังสือไม่ว่าจะเป็นหนังสืออะไรก็ตาม เป็นหนังสือที่มีภาพนะคะ หนังสือรูปภาพ หนังสือต่างๆนะคะ ให้เขารู้นะคะว่านี่คือหนังสือ สามารถหยิบจับพลิกไปพลิกมาเปิดดูได้นะคะ แต่ผู้ปกครองควรจะดูแลในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ในเรื่องของรูปภาพที่เหมาะสมนะคะ ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ในการทำเป็นหนังสือนะคะสำหรับเด็กทารกนะคะ ควรจะเป็นหนังสือผ้าหรือหนังสือพลาสติกที่นิ่มๆนะคะ แต่ถ้าเด็กๆที่โตขึ้นมาหน่อยนะคะ เราสามารถให้เขาดูหนังสือที่มีสีสันทั่วๆไป เป็นหนังสือนิทาน หนังสือต่างๆที่มีตามท้องตลาดได้เลยนะคะ นี่เป็นการสร้างความคุ้นเคยให้กับเด็กๆรู้จักหนังสือนะคะ ให้เขาสามารถพลิกหยิบจับอ่านดูได้ เปิดดูได้ ดูรูปภาพได้นั่นเองค่ะ 2 นะคะ ให้ลูกเลือกหนังสือที่ชอบนั่นเองค่ะ เวลามีหนังสือให้เลือกนะคะ ให้เขาเป็นคนเลือกเองว่าเขาชอบหนังสืออะไร หรือว่าเวลาที่ผู้ปกครองพาเด็กๆไปซื้อหนังสือนิทาน ซื้อหนังสือที่ส่งเสริมการอ่านหลากหลายนะคะ ให้เขาเลือกเองว่าอยากได้แบบไหนนะคะ หนังสือเหล่านี้นะคะมักจะมีสีสันสวยงาม มีรูปภาพประกอบที่สวย และก็มีประโยคง่ายๆนะคะ สามารถทำให้ลูกเราเข้าใจง่ายๆ หรือไม่ก็เป็นนิทานสั้นๆนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ ส่วนข้อ 3 นะคะ การสร้างบรรยากาศค่ะ ผู้ปกครองนะคะ ควรจะเล่าในบรรยากาศที่เหมาะสมนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสถานที่ที่มันเสียงดังวุ่นวายนะคะ เราควรจะมีสถานที่ที่เหมาะสมนะคะเงียบๆในการเล่านิทาน เพื่ออะไรนะคะ เพื่อให้ลูกของเราเนี่ยสามารถคิดตามได้นะคะ มีจินตนาการในการเล่าเรื่องพร้อมๆกับเรานะคะ เราควรจะจัดสถานที่ให้ดูเหมือนเป็นสิ่งแวดล้อมที่มีหนังสือ หรือไม่ก็ที่ที่เหมาะสมในการสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆนะคะ ข้อ 4 นะคะ ให้ใกล้ชิดกับลูกนะคะ เวลาที่ผู้ปกครองจะเล่านิทานให้ลูกๆฟังนะคะ ควรจะอยู่ใกล้ชิดกันนะคะ เพื่ออะไรนะคะ เพื่อให้เขาได้รู้สึกปลอดภัย ได้รู้สึกอบอุ่นนะคะ และเราสามารถโอบกอดลูกไปพร้อมๆกับการเปิดหนังสือนะคะ และก็ใช้นิ้วของเราเนี่ยชี้ไปตามภาพตามหนังตัวหนังสือต่างๆได้ อันนี้เป็นการฝึกให้เขานะคะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งที่พูดกับภาพที่เห็นนะคะ ให้เขารู้และให้เขาเชื่อมโยงสิ่งที่เราชี้และก็สิ่งที่เราพูดได้นั่นเองค่ะ ส่วนข้อ 5 นะคะ ให้ทำอุปกรณ์ประกอบนะคะ ผู้ปกครองอาจจะมีอุปกรณ์ประกอบในการเล่านิทาน เช่น หุ่นมือ หุ่นตุ๊กตาอะไรต่างๆนะคะ เพื่อสร้างความน่าสนใจนั่นเองค่ะ นิทานของเรานะคะอาจจะมีเนื้อเรื่องที่สนุกสนานนะคะ พอมีหุ่นมีสิ่งที่มาประกอบยิ่งสนุกสนานเข้าไปใหญ่เลยค่ะ แล้วก็อาจจะมีทำเป็นฉากหลังประกอบนะคะ และก็มีอุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถหยิบจับได้รอบๆตัวนำมาเล่าให้เด็กๆฟังได้นะคะ 6 นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ให้มีลีลาในการเล่านะคะ ก็คือเวลาที่ผู้ปกครองเล่านิทานให้กับลูกๆฟังนะคะ ไม่ควรที่จะอ่านแบบเสียงเรียบๆใช่ไหมคะ พอเราฟังคนที่อ่านเสียงเรียบๆเนี่ยเป็นยังไงคะผู้ปกครองเราก็ง่วงนอนใช่ไหมคะ ไม่น่าสนใจเลยใช่ไหมคะ เราควรจะมีลีลาในการพูดมีน้ำเสียงนะคะ อาจจะเป็นเสียงเบา เสียงหนัก พูดช้าพูดเร็วนะคะ ตามสถานการณ์ของเรื่องราวที่เราเล่านะคะ เพื่อให้มันดูมีชีวิตชีวาขึ้นนั่นเองค่ะ และก็ เวลาที่ผู้ปกครองเล่านะคะ ก่อนที่จะเล่า ผู้ปกครองอาจจะ ใช้คำกลอนหรือว่าเพลงนะคะจูงใจให้ลูกๆสนใจนิทานที่เราจะเล่าด้วยค่ะ สำหรับผู้ปกครองท่านไหนนะคะที่อ่านหนังสือไทยไม่คล่องนะคะ ไม่รู้ว่าตัวสะกดตัวนี้อ่านว่าอะไรยังไงนะคะ ไม่ต้อง ซีเรียสเลยค่ะ ให้ผู้ปกครองดูภาพนะคะ แล้วก็สามารถเล่าไปตามภาพตามจินตนาการ ตามประสบการณ์ของเราเองได้เลยค่ะ แต่ที่แน่นอนที่สุดก็คือ เราควรจะใช้น้ำเสียงที่มัน จูงใจเด็กๆนะคะ มีลีลาในการเล่านั่นเองค่ะ
ลูกลิงกินผัก นี่เลย เรื่องโดยตุ๊ปอง ภาพโดยนารุ เด็กๆดูนะลูก ภาพโดยนารุ Naru อ่านว่านารุ ไม่ใช่อ่านว่านารูนะ ลุงไปเจอเด็กๆกลุ่มหนึ่งอ่านว่านารู จริงๆแล้วพี่เขาชื่อนารุ ลูกลิงกินผักเรื่องตุ๊ปปอง ภาพโดยนารุแอนแอน แต่แนวแต่แนว ลูกลิงซูดปากยิ้มแต้เข้าครัวกับแม่ ลูกลิงทำได้ ทายสิอ่ะมาทายกันว่าลูกลิงนั้นจะทำอะไรเด็กๆเห็นไหมลูก ลูกลิงกินผัก ลุงทายเอาไว้หลังปกหลังว่า ลูกลิงซูดปากยิ้มแต้เข้าครัวกับแม่ ลูกลิงทำได้ ทายสิอ่ะมาทายกันว่าลูกลิงนั้นจะทำอะไร เรามาดูนะว่าลูกลิงจะทำกับข้าวอะไรเนาะ แอนแอนแอน มาแล้ว แม่ลิงเตรียมทำอาหาร ลูกยืนยิ้มหวาน ลูกลิงทำได้ แม่ลิงกำลังเตรียมทำอาหาร ลูกลิงก็บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย ลูกลิงก็ทำได้ ใครเคยช่วยแม่ทำอาหารในครัวบ้าง ดูลูกลิงนะ แม่ลิงเตรียมทำอาหาร ลูกยืนยิ้มหวาน ลูกลิงทำได้ ทายซิว่าแม่จะให้ลูกลิงช่วยหรือไม่ ทายซิว่าแม่จะให้ลูกลิงช่วยหรือไม่ ใครว่าแม่จะให้ลูกลิงช่วย ยกหนึ่ง ใครว่าแม่จะให้ลูกลิงช่วยทำอาหารในครัว ยกหนึ่ง ใครยกหนึ่งคนลุงเริ่มเลย <laughs> ใครยกหนึ่งคนลุงเฉลยเลย พร้อม ทายซิว่าแม่จะอนุญาตให้ลูกลิงช่วยทำอาหารไหมเพราะลูกลิงบอกว่าเห็นแม่ลิงเตรียมทำอาหารลูกยืนยิ้มหวานลูกลิงทำได้ เด็กๆตอบว่าทายซิว่าแม่ให้ไหมเก่งมากแม่ยิ้มหวานเลยแม่ก็บอกแม่ยิ้มมาสิลูกรักช่วยแม่เด็ดผักลูกลิงทำได้แม่ก็บอกว่ามาสิลูกมาช่วยแม่เด็ดผักเพราะลูกลิงทำได้ดูต่อนะว่าลูกลิงช่วยทำอะไรอีกหนึ่งช่วยเด็ดผักนะลองดู เด็ดยอดตำลึงใบเขียวเด็ดง่ายนิดเดียวจะยากอะไร ลูกลิงช่วยเด็ดยอดตำลึงใบเขียวเด็ดง่ายนิดเดียวจะยากอะไร ต่อนะดูซิไหมลูกลิงช่วยอะไรอีก แม่ล้างผักบุ้งแล้วหั่น ลูกลิงเตรียมจานขึ้นมาวางไว้ ลูกลิงช่วยแม่เด็ดยอดตำลึงใบเขียวเด็ดง่ายนิดเดียวจะยากอะไร จากนั้นแม่ล้างผักบุ้งแล้วหั่นลูกลิงเตรียมจานขึ้นมาวางไว้ แม่ตอก ไข่ไว้ในถ้วยลูกเห็นรีบช่วยหยิบส้อมตีไข่ แม่ตอกไข่ไว้ในถ้วยลูกเห็นรีบช่วยหยิบส้อมตีไข่ แม่ลูกช่วยกันดีดีทายสิมื้อนี้จะทำอะไร เมื่อกี้มีอะไรนะมีตำลึงมีไข่ที่ลูกลิงช่วยตีไข่ทายสิว่ามื้อนี้ของลูกลิงกับแม่ลิงจะทำอาหารอะไรบ้างเนาะ จะทำอะไรบ้างเนาะแอนแอนแอน มีอีกแอนแอนอาหารเพียบพร้อมส่งกลิ่นหอมหอมหุ้ยน้ำลายไหล อาหารเสร็จแล้วลองดูนะแม่ลิงกับลูกลิงก็ช่วยกันทำอาหารโดยที่แม่ลิงทำอาหารอยู่ลูกลิงก็มายืนยิ้มแต้เลยแล้วก็บอกว่าลูกลิงทำได้แม่ลิงก็เลยบอกว่าอ่ะมาสิลูกช่วยกันเด็ดผักลูกลิงทำได้ ลูกลิงก็เด็ดยอดตำลึงใบเขียวเด็ดง่ายนิดเดียวจะยากอะไร แม่ล้างผักบุ้งแล้วหั่นลูกลิงเตรียมจานขึ้นมาวางไว้เห็นไหมลูกลูกลิงเด็ด ตำลึงแม่ลิงหั่นอะไรลูก หั่นผักบุ้งซึ่งลูกลิงก็เตรียมจานแม่ลิงตอกไข่ลูกลิงก็ ตีไข่ แล้วก็ช่วยกันทำอาหารใหญ่เลยสนุกสนุกเด็กๆดูนะมีตำลึงมีผักบุ้งและมีไข่ ลุงให้ทายว่าเมนูของแม่ลิงกับลูกลิงมีเมนูอะไรบ้างแอนแอนแวบ <laughs> ลุงให้ดูนะแล้วทายซิว่ามีเมนูอะไรบ้างแอนแอนแอนแวบ <laughs> มี ตำลึงมีผักบุ้งแล้วก็มีไข่ เด็กๆทายซิว่าตำลึงจะเอาทำอะไรแม่ลิงกับลูกลิงจะเอาตำลึงไปทำอะไร แล้วผักบุ้งจะเอาไปทำอะไร ไข่ที่ตีจะเอาไปทำอะไรไหนเดาสิลูกเดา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  แกงจืดผัดผักใบข้าใบบัวบอกผัดผักลองดูนะถ้าลุงไม่ได้อ่านของใครลุงขอโทษนะ ใบบัวบอกผัดผักผักอะไรลูกต้องบอกด้วยนะผัดผักอะไร อธิษฐานบอกแกงจืด ข้าวปุ้นบอกตำลึงผัดไข่ ดูรีฮาบีบีบอกแกงจืดตำลึง สุภาวีบอกแกงจืดตำลึงผัดผักบุ้ง ไข่ตุ๋นมินี่บอกไข่ตุ๋น แกงจืดเต้าหู้ตำลึง ผักบุ้งชุบแป้งทอด แกงจืดตำลึง ผัดผักบุ้งนางฟ้าตัวน้อยของแม่บอกผัดผักบุ้งเอาลองดูนะต้นหอมบอกแกงจืด ไข่น้ำผัดผักบุ้ง ผัดแกงจืดตำลึงผัดผักบุ้งอ้าวมินิมาเฮ่ที่หลังนะ อ้าวลองดูแอนแอนถ้าลุงไม่ได้อ่านของใครลุงขอโทษนะ เดี๋ยวจะเสียเวลาอ่านหนังสือเอาลองดู แต่ลุงชอบนะเวลาที่เด็กๆอ่านลุงก็มาอ่านทีหลังเอาดูนะ แอนแอนนี่เลยจานที่หนึ่งคืออะไรลูกตำลึงเอามาทำอะไร ตำลึงที่ลูกลิงช่วยเด็ดตำลึงที่ลูกลิงบอกว่าจะยากอะไรเด็ดได้เอามาทำ อะไรลูกเด็กๆแกงจืดตำลึง ดูนะผักบุ้งแยกเป็นสองจาน ผักบุ้งแยกเป็นสองจานลูกจานที่หนึ่งเนี่ยเป็นผัดผักบุ้งไฟแดงจานที่สองเป็นผักบุ้งชุบแป้งทอดแล้วไข่เอามาทำ ไข่ตุ๋นใช่ไหมเนาะแอนแอน ผักบุ้งไฟแดงรสเด็ดอร่อยอร็ดพ่อกินคำใหญ่ผัดผักบุ้งไฟแดงนี้ของพ่อ ผักบุ้งชุบแป้งทอดกรอบลูกลิงชอบชอบกรอบกรอบชอบใจ ผักบุ้งชุบแป้งทอดกรอบเป็นของลูกลิงลองดูนะยังมีไข่ตุ๋นเหลืองนุ่มพอดีโรยด้วยผักชีลูกชอบกินไข่ ไข่ตุ๋นลูกลิงชอบกินไข่มากมีไข่ตุ๋นโรยด้วยผักชีจานสุดท้ายเป็นต้มจืดตำลึงน่ากินอุ่นๆคุ้นลิ้นลูกลิงกินได้ ทุกตัวลูบพุงป้อยป้อย อร่อยอร่อย ถูกปากถูกใจ จบแล้วจ้า พร้อม ผักละมีวิตามินเยอะ มาเถอะละมาลองกินผักสักหน่อย ผักมีวิตามินไม่น้อย อร่อยนะมาลองกินผักกันเถอะ ผักละมีวิตามินเยอะ มาเถอะละมาลองกินผักสักหน่อย ผักมีวิตามินไม่น้อย อร่อยนะมาลองกินผักกันเถอะ มีเพลงด้วย เล่มนี้ลูกลิงกินผัก เด็กๆต้องกินผักนะ เด็กๆกินผักจะได้แข็งแรง
ค่ะ ผู้ปกครองได้เรียนรู้เกี่ยวกับ 6 เทคนิคการเล่านิทานพิชิตใจลูกกันไปแล้วนะคะ คุณครูก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ในการนำไปใช้เล่านิทานให้กับลูกๆหลานๆที่อยู่ที่บ้านฟังนะคะ หลังจากนี้นะคะ คุณครูนะคะจะเปิดจองให้ผู้ปกครองนะคะ จองเซตนิทานนะคะ ทางไลน์กลุ่มศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ ผู้ปกครองท่านไหนอยากร่วมโครงการกิจกรรมการยืมหนังสือนะคะ กลับบ้านไปเล่านิทานให้กับเด็กๆที่อยู่ที่บ้านลูกๆที่อยู่ที่บ้านนะคะ สามารถลงชื่อได้นะคะ ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ โดยแจ้งชื่อเด็กนะคะ และก็บอกว่าสนใจค่ะนะคะ และก็คุณครูจะเปิดจองทางไลน์นะคะ ผู้ปกครองสามารถมารับเซตนิทานนะคะ ทุกๆวันจันทร์นะคะ และสามารถนำมาคืนในทุกๆวันจันทร์ของอาทิตย์ถัดไปค่ะ แล้วเจอกันที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย